เดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้ว
กลางไฟเสียงจะหายด้วยเพื่อน
ยังไม่ถึงห้าทุ่มครึ่งตะโกนได้แม่คงไม่ด่าหรอก Let's go โบ
พี่ตั้ม
ข้างบ้านผมเสียงดังวันนี้ผมขอเสียงดังแล้วกัน
กลางไฟเสียงจะหายนะไหวไหว
พี่ตั้มรอบนี้เอารอบนี้ขอใช้มือเล่นนะพี่
ฮัลโหลตาตา
อันนี้พี่
ว่าไง
ลงลงลงที่ไหนพี่หมายถึงว่าลงรถคันไหน
ขับตามมาขับตามมา เออรอก่อนเดี๋ยวไปอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกกูไม่รู้
คันไหนคันไหนคันไหนลง
ไอไอแปดไอแปดกูเองเพราะกูก็ลงไฟ มาขับเบี่ยงมา
ลงรถไอแปดพี่ตั้มนะเว้ยคือเอาง่ายคือมึงฟังอ่ะเดี๋ยวพี่ตั้มจะสั่งเองว่าให้
เออเดี๋ยวกูบอกเองแล้วแล้วคนที่พวกเสียงดังมันก็ตะโกนต่อเรื่อยๆเลยถ้ามันไม่เข้าใจอ่ะ
ค้างค้างค้าง
โอ้โหรอรอรอ
เห็นใช่ปะเห็นใช่ปะเห็นใช่ปะ
พี่กระตุกกระตุกจริง
รอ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 เพื่อนก่อนพี่รอ
รอก่อนพี่รอก่อนรอก่อนพี่ใจเย็น
ขอมารอขอมารอขอมารอไอแปดกูอยู่เห็นแล้วฮะ
เห็นเห็น
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาบัมนะ
รีบมาเราของเราอ่ะรีบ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 
เฮ้ยใครโดนบัมอ่ะ
มันไม่มีใครโดนบัมมึงอย่าพูดไปเรื่อยเปียก
ไม่ไม่ผมเห็นรถมันลอย
มามีแต่เพื่อนเรา
มามามาถนนดิน
มามาพวกเรามายัง
มามามาตามตามเอ้ยมึงฟังกูตามไอแปดให้เร็วๆวันนี้
ไอแปดเหรอไอแปดไอแปดไอแปด
ลงมายังเออลงมาให้หมด
แปดสีดำไอแปดสีดำ
มามามาอีกมาอีกเลยเลยมา
ทำได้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 นะ
ตามพี่ตั้มไวๆนะ
มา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 
ไว
ไหวกันไหวกันนะไหวกัน
เวลาลงอ่ะเวลาลงอ่ะสมมุติถ้ามึงมึงมันสังเกตได้จากเพื่อนในวอควรรู้ตัวเองนะว่าช้าไม่ช้าจากวอนะเว้ยโอเคปะมึงฟังกูนะเว้ยมึงฟังกูนะกูเชื่อมั่นในพวกมึงทุกคนและกูคิดว่าเราชนะมันได้รอบนี้ไดมอนด์เฮดสู้ไม่สู้ ไป ชนแม่งเลยชนแม่งเลยชนแม่งเลยอย่าเออยันเลย มาไปก่อนฟังกูนะไม่ต้องไม่ต้องเอาสุดนะเว้ยเดี๋ยวรอจังหวะเดี๋ยวถ้าเกิด เดี๋ยวถ้าเกิดกูพูดเดี๋ยวถ้าเกิดกูพูดโซนมึงฟังกูนะเดี๋ยวรอกูพูดโซนมึงฟังกูเห็นเห็นเห็นสังกะสีไม้ฝั่งซ้ายไหมเห็นไม้สังกะสีไหมไม้สังกะสีฝั่งซ้ายอ่ะที่มันเป็นไม้อ่ะเห็นไหมเห็นไอ้แบกกูไหมมารวมกูมารวมตัวกูเยอะๆมารวมตัวกูมารวมตัวกูเยอะๆมันมีมันมีคนล่วงแล้วมันมีคนล่วงมึงฟังกู อ่ะมึงฟังกูมารวมกันยังมารวมกันยังมารวมมึงเห็นไหมฝั่งซ้ายที่มันเป็นปีนได้ลงฟังกูมารวมมารวมแล้วลงรวมแล้วลงลงพร้อมกันเลยไม่ต้องบอกอะไรแล้วลงใครที่อยู่บนรถลงตอนนี้เร็วๆนะตอนนี้ด่วนด่วนลงเลยลง ลงมาลงมาให้หมดเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตามไปเลยตามไปฝั่งขวามาฝั่งขวานี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งขวามาฝั่งขวาไอพวกบอลมาฝั่งขวาไม่เล่นฝั่งนี้ไป ชนไป
ขวาฝั่งขวา
ชนไปเล่นไปอย่าเล่นแยกไอเทนอย่าเล่นแยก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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น reset เพื่อนด้วยนะเว้ย reset เพื่อนด้วยนะเว้ย
เอาสมบัติไปทิ้งเอาสมบัติไปทิ้งด้วย
รู้แล้ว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 เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งด้วย เฮ้ยไปชุบเพื่อนด้วยไปชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนมาเดี๋ยวมันเห็นเอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนมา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 เดี๋ยวมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ชุบอะไรมึงไอ้เปียก
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเพื่อนมาชุบเอง
เอาศพทิ้งพี่เมียเอาศพทิ้งพี่เมียเอาศพทิ้งพี่เมียเอาศพไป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 
มึงก็สวนมาได้ไหมมึงก็สวนมามึงสวนมา
เดี๋ยวมันเห็นชุบเพื่อนไปเดี๋ยวมันเห็นชุบเพื่อนไปเดี๋ยวมันเห็นชุบเพื่อนไป
reset เรื่อยๆนะประเทศไหวอยู่แล้วไอ้น้องไหวอยู่แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยระวัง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 กลับมาเล่นกับเพื่อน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 
มันก็ลองได้
กลับมาเล่นกับเพื่อนกลับมาเล่นกับเพื่อน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
มึงกลับครบด้วยมึงค่อยๆเล่นมึงจะ
ชุบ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 
มึงเหยียบคนเลยเหรอไอ้สัตว์
ตายเหี้ย ยิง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 ไอ้ฟิกไอ้ฟิกอุ้มเพื่อนไอ้ฟิกอุ้มเพื่อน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 เออเออไหวไหวไหวมึงฟังกูอุ้มไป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 ไหว ไหวเออชุบไป
มึงตื่นแล้วมึงไป
สวย
มึงตื่นแล้วมึงกลับไปเล่นวงไฟมึงตื่นแล้วกลับไปเล่นวงไฟกันมึงตื่นแล้วกลับไปเล่นวงไฟกันกลับไปวงไฟ
เจ็ดสวยพี่
อุ้มศพมันกลับมาด้วยอุ้มศพมันกลับมาด้วย
มึงเคลียร์ดิด้านหลังมึงเคลียร์แม่งดิเนี่ยตัวเดียวอ่ะมึงเอาแม่งดิ มึงเอาแม่งดิ
ไอ้ควายรีเฟกกูดีกว่ามึงเยอะ
พี่แกพี่แกยิงไม้พี่แก
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยสวย
ยัดไปยัดไปมึงมึงยัดไป
กันไอ้เหี้ยกูบอกเลยรีเฟกมึงอย่างเต่า
คุยไรคุยไรมีแต่เสียงไอ้สัตว์
อะไรมีแต่เสียง
เล่นไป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 สวยฟิกสวยเล่นเด็ก เออ ดึงศพมึงไปเอาเคลียร์ด้านหลังดิเพื่อนเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาไอ้ฮอปไอ้ฮอปชุบแล้วใช่ไหมฮอปโอเคเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเคลียร์ไอ้เหี้ยเนี่ย คุยไรคุยไรสัตว์คุยไรเป็นที่อะไรอะสัตว์เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรเหี้ยเหลือนเหี้ยอะไรเด็กคุยอะไรสัตว์ เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรโง่ไอ้สัตว์คุยไหวป่ะ ไหวป่ะไอ้เหี้ย
อยู่ไหนแล้วไอ้เชี่ยวช้า
ไปไหนทิ้งดิ
ไหวดิไอ้เมฆออกไปที่อื่นเมฆ ถือมาเลยหนีไปที่อะไรเด็กเหี้ย หลังไฟไปหลังไฟไปหลังไฟดันไปหลังไฟหน่อยหลังไฟเพื่อนเดิมเยอะดันไปหลังไฟดันไปหลังไฟดันไปหลังไฟ เออรู้แล้วรู้แล้ว ยัดไปยัดไปยัดไป ไอ้ดึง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 สวย ตามไอ้ตามฟอร์มมาหน่อยดิเฮ้ยมึงมาดิกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่มานี่มานี่เฮ้ยกลุ่มใหญ่ฟังเสียงพี่คินมานี่คินมานี่คินตามฟอร์มมามานี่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 มึงอุ้มอุ้มมันด้วยอุ้มมันมาด้วยตามมานี่ เฮ้ยมึงมึงตะโกนบอกด้านหลังมามาต่อดิ เฮ้ยมึงตะโกนด้านหลังมาต่อดิ ฮัลโหลฮัลโหลตามมานี่ตรงนี้รีบรีบขึ้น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 ไปเคลียร์ตามมาตามมาตามมาเร็ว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 หลังไฟเร็วเร็ว
ตามไปไหนมึงตามไปไหน
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนิวเจนไอ้เหี้ย
โลโลอุ้มศพมันได้ป่ะ
อุ้มไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยศพศพเหี้ยอุ้มไม่ได้ ไม่ใช่โป้นั่นไอ้เหี้ยนักข่าวไอ้ควาย ไปอุ้มอุ้มอุ้มมึงอุ้มมากินไปหาหาเรียนหลังไฟปะ ได้ปะได้ปะ ได้ปะได้ปะเพื่อนเราโดนเอาไปเยอะปะ
ไปไปได้ผมกลับไปเยอะมากพี่ได้แล้ว
กลับไปเยอะปะ หมดแล้วปะไปขึ้นรถเลยเอาเอาเท่าที่มีอะขึ้นรถเลยเท่าที่มีอะเธอเอาไป ไปเอาไปเอาไปเอาไป อุ้มไม่ได้วะ ไอ้เหี้ย
เอ้ยโอโซนป้าโอโซนป้าหัวขาวอ่ะโอโซนป้าโอโซนป้าไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไรวะ
พี่มาข้อ
เอ้ยมึงมึงฟังกูสั่งต่อกูนะมึงบอกเลยอุ้มห่อเลยอุ้มแล้วห่อ อุ้มแล้วห่อไป อุ้มแล้วห่อเลยเอ้ยนี่นี่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งเอาดิโง่ชิบหายเพื่อนตายหมดแล้วมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไร เอามาดิเอามาดิ เป็นเหี้ยอะไรอุ้มศพมันออกมาเออ เอาดิเล่นดิเฮ้ยคนอื่นออกไปเลยที่มีศพแล้วออกไปเลยที่มีศพออกไปเลยที่มีศพออกไปเลย ที่มีที่มีที่มีห่อศพออกไปเลยที่มีห่อศพออกไปเลยน้อง ที่มีห่อศพออกไปเลย
เดี๋ยวขึ้นรถไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
อย่าดิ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  ที่มีศพออกไปเลย เฮ้ยมึงรีบออกดิมึงรีบออกไปไปไปเฮ้ยนี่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 ตัวหนึ่ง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 เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
ตัวตัวมันบักว่าพี่ผมอีโมไม่ตายว่ะ
ใช่เหรอมึงอยู่
มึงอีโมตายไหมเนี่ยอีโมตายไหมเนี่ย
ไม่ตายพี่ไม่รู้ตัวบังหรือเปล่าพี่ ไอ้พี่ไอ้ตัวนี้กูอีโมไม่ตายเพื่อนกูไม่รู้ตัวบังหรือเปล่า
อะไรมึงตัวบักอะไรมึงแทงกูดิแทง
มึงนำเหี้ยอะไรได้
ออกไปเลยคนอื่นอ่ะคนอื่นออกไปเลยที่มีชีวิตอยู่ออกไปเลย เดี๋ยว
ไอ้มโนไอ้มโนกากไอ้เหี้ย
หวยไม่โนไอ้หน้าหนังเชี่ยไอ้สัตว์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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วิ่งหาตลอดอยู่เป็นควยตัดแก๊งตัวเกาะเป็นที่อะไร
ขึ้นขึ้นรถออกฟังกูออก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 ฟังกูออกออกออกไปพอ มึงออกไปเลย มึงมึงฆ่าไอ้เหี้ยนี่ก่อนดิมึงฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ยมึงฆ่าได้ มึงฆ่าไม่ให้ได้ดิ
แทงกูดิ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 
มึงฆ่าดิ
แทงกูดิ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 
หวยไอ้เหี้ยเป้าไม่ล็อกไอ้เหี้ยตัวบักไอ้ควาย
ออกออกเลยไม่ไม่ไม่ฟังกูคนที่มีรถออกไปเลย
กูเพิ่งรู้เป็นอะไร
เป็นซอมบี้ยังจะเล่นอยู่ทุเรศ
ไม่ได้เนี่ยตัวมึงไม่ได้เนี่ย
เป็นซอมบี้เป็นอะไร
ควายควายควาย
เอ้าอะไรอ่ะ เล่นอะไรอ่ะ
ไอ้ทุเรศ
ทุเรศอะไรอ่ะ ป่วยเล่นทุเรศชิบหายเหี้ย ไปไปไป พอพอเฮ้ยคนที่มีศพเอาออกไปดิมึงรอทำไมมึงทำไมมึงเล่นไม่ฟังกันเลยวะ เอาศพออกไปเร็วๆเอาไปเอาเอาไปอุ้มไอ้เม่ ใครที่ใครยืนตรงนี้ออกฟังกูไม่ต้องรออะไรแล้วออกไปเลย ออกไปเลย ไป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 แยกมึงรีบออกไป
สองศพที่ผม
ไหน
ต้องไปเอา
ดูไง
พี่พี่โปรนี่ไปพี่โปร
เอ้ยพี่พี่พี่ปื๊ดพี่ปื๊ดเอาตัวนี้เอ้ยไม่ใช่พี่รวยเอาตัวนี้ไปตรงพุ่มอ่ะ
เนี่ยมีคันนึง
พี่รวยพี่รวยพี่รวยไม่อุ้มตรงนี้ตรงนี้
พี่รวย
หายอ่ะ
รถหายไปก็หาสักศพนึงอ่ะเอาไปสักศพนึง
รอดน้อยสุดนะเว้ยอย่าให้มันรอดไปเยอะนะเว้ยให้มันรอดน้อยที่สุด
ซ้าย
ซ้าย
เอาให้หมดนะ
ลงดิลงดิ
เอาช่วยก่อน
ปอดตามไปดิปอดตามมันไปดิ
ตามกูมาตามกูมาไหวไหวไหวมันเปิดเปิด
มาแล้ว อันนี้หน้าโกดังหน้าโกดัง
ใครจะกิน
ไปพี่ตั้มไปพี่ตั้มไปพี่ตั้มไป
กูนี่กูไม่เป็นไรโปโลมึงออกพี่พี่โอเค
พี่โปรพี่ออกไปเลยได้
โปโลออกไปเลยแม่มึงมีรถปะ
เยอะนะตรงไหนตำรวจเยอะ
ไอ้ควันไปแล้วมาดิตามมาดิตามมาดิตามปอดมาหน่อย
ตรงไหนอยู่ไหนอยู่ไหนใครทหารเยอะ
พวกมึงแยกได้เขาก็
แยกไปไกลๆเลยนอกเมืองเลยไม่ไปเอารถตัวเองเลยแล้วไปเองไม่ลงไปเอารถตัวเองรถตัวเองอยู่ไหน
เปียมีรถปะเปียมีรถปะ
สถานการณ์เราพี่ว่าไหวหรือเปล่า
มามาตรง
พี่ตั้มศพหมดแล้วใช่ไหมพี่ตั้ม
ไม่ไม่ไม่มีมึงเดี๋ยวรอยเมฆอ่ะ
เอาดิลง
ถ้าไม่ไม่ถ้าถ้าศพหมดเดี๋ยวผมไปอันนี้ไง
ได้ได้
โพมันเพื่อนบอกโพมันเมื่อกี้ล่าสุด
มาดิคนหนึ่งดิ